Thiago Alcántara โดนาซิเมนโต เป็นหนึ่งในกองกลางที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และเทคนิคระดับสูงของวงการฟุตบอล เรื่องราวของเขามีความน่าสนใจ และมีรายละเอียดที่น่าฟังหลายอย่างครับ ความหลากหลายทางสัญชาติและภูมิหลัง เกิดที่อิตาลี เตียโกเกิดที่เมืองซานปิเอโตรเวอร์โนติโก ประเทศอิตาลี ในขณะที่มาซินโย ผู้เป็นบิดา ซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กำลังค้าแข่งกับทีมเลเช่ที่นั่น เติบโตและเลือกสเปน เขาเริ่มเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนที่บราซิล แต่ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตและเติบโตในสเปน และได้เข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนอันเลื่องชื่อของบาร์เซโลนา หรือลามาซิยา จนในที่สุดเขาก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ แม้ว่าจะมีสิทธิ์เลือกเล่นให้บราซิลหรืออิตาลีก็ตาม น้องชายของเขา ราฟินญา เลือกเล่นให้กับทีมชาติบราซิล เส้นทางอาชีพค้าแข้งที่โดดเด่น บาร์เซโลนา เริ่มต้นอาชีพกับสโมสรที่บ่มเพาะเขามาตั้งแต่ทีมชุด บี จนก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ ได้ลงเล่นเคียงข้างตำนานอย่างชาบี้และอิเนียสตา บาเยิร์นมิวนิก ในปี สองพันสิบสาม เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ซึ่งเป็นผู้ที่ดึงเขามาจากบาร์เซโลนา ที่นี่เตียโกพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในกองกลางตัวกลางที่เก่งที่สุดในโลก ได้รับฉายาเป็นมาสเตอร์คลาสในการคุมจังหวะและจ่ายบอล เขาคว้าแชมป์มากมาย รวมถึงการเป็นแชมป์ทริปเปิลแชมป์ แชมป์ลีก แชมป์บอลถ้วยในประเทศ และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูล ในปี สองพันยี่สิบ เขาย้ายมาพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล การมาของเขาถูกมองว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งด้านเทคนิค และประสบการณ์อย่างมากให้กับแผงกลางของทีม สมองและทักษะที่เหนือชั้น ติอาโกโดดเด่นด้วยทักษะการครองบอลที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลที่แม่นยำและสร้างสรรค์ หรือที่เรียกว่า Killer Pass การควบคุมจังหวะของเกม Tempo Control และความสามารถในการเอาตัวรอดจากการบีบพื้นที่ของคู่แข่ง ทำให้เขาเป็นกองกลางที่มีสัญชาตญาณและวิสัยทัศน์ในการเล่นที่สูงส่ง หัวใจสลาย การแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควร ในช่วงท้ายอาชีพกับลิเวอร์พูล เตียโกต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังหลายครั้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการลงสนามอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งไม่นานมานี้ ณ เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เขาได้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย สามสิบสาม ปี เนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย บทบาทใหม่ในชีวิต หลังจากประกาศแขวนสตั๊ด เตียโก้ได้เข้าร่วมทีมงานสตาฟโค้ชให้กับสโมสรเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูล โดยมีหน้าที่ดูแลเรื่องการสื่อสาร และให้คำแนะนำด้านแท็กติกกับนักเตะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพัน และปรารถนาที่จะส่งต่อความรู้ในวงการฟุตบอลต่อไป เรื่องราวของ Thiago Alcántara เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความสามารถอันเป็นธรรมชาติจากครอบครัวฟุตบอล และวินัยจากการฝึกฝนในอะคาเดมีที่ดีที่สุด จนกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก